ข่าวดี ครม.เคาะแล้วประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ลดเงินสมทบเหลือ เจ็ดสิบห้า บาท นาน สาม เดือน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใช้แรงงาน ที่ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาอัปเดตให้ได้รับฟังกันครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและช่วยกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ ชัดแล้วครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานเสนอ ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ลดเงินสมทบลูกจ้างเหลือ เจ็ดสิบห้า บาท นาน สาม เดือน วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอดังนี้ ลดส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมในส่วนของลูกจ้างจาก สามเปอร์เซ็นต์ หรือส่งเงินสมทบสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ บาท เหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือส่งเงินสมทบสูงสุด เจ็ดสิบห้า บาท เป็นระยะเวลา สอง เดือน เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม ทั้งนี้นะครับ ในส่วนของนายจ้างยังคงส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคม สามเปอร์เซ็นต์ หรือส่งเงินสมทบสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน มกราคมถึงมีนาคม โดยในรายละเอียด ทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี จะแถลงหลังการประชุมครม.เสร็จสิ้นนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับเป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผู้ใช้สิทธิประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะครับ จะได้จ่ายเดือนละ เจ็ดสิบห้า บาท เป็นเวลา สอง เดือนนะครับ คือเดือนมีนาคมและเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดนะครับก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ